แม็กแวลูวันนี้ นี่กล้วยเขาขายลูกเท่าไหร่หรอ หน่วยละสิบสองบาท กล้วยหอมแพ็คละลูก หน่วยเดียวมูลค่าสิบสองบาทบาท อืม ไม่ต้องกินเป็นหวีครับกินเป็นลูกก็พอ เผือก ราคา โอ้ยเผือกไงหกสิบเก้าบาท เผือกหอมจังหวัดน่าน หกสิบเก้าบาท มันยังสิบบาทเนี่ย บักแตง บักแตงครัวครับ สามหน่วยสิบบาทหน่วยน้อยหน่อย เท่ากินก้อยนี่แหละ เออ สามหน่วยสิบบาท อืมโอ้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 ยทำสองคำกับบอลตัวนี้ สามลูกสิบบาท เบิ่งบักเขือครับบักเขือก่อน มะเขือเจ้าพญามะเขือเปราะ มีอยู่หกหน่วยครับสิบห้าบาท โอ้โห โอ้โห อืมเอ้า หอมแดงกับแพ็คจังดีครับสามสิบเจ็ดบาท น้ำหนักเท่าไหร่หรอนี่ น้ำหนักหนึ่งขีดสามสิบเจ็ดบาท เอา โอ้ย บอกใครสิแพงเลยแต่ละอย่าง ปลาทูหอมแพ็คหกตัว เก้าสิบเก้าบาท นี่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 ดีก็นี่ดีก็ เอานี่ป่ะเนี่ย ปลาซิวตัวนี้ ปลาฝอย สองร้อยกรัมร้อยสามสิบห้าบาท สองร้อยกรัม พันกรัมเป็นหนึ่งกิโล ปลาบ้านเท่ากับ โอเคอยู่ ปลาส้มดีกว่า ปลาส้มดีกว่าไหมเนี่ย ปลาส้ม หนึ่งชิ้นยี่สิบสี่บาท ปลาทูแกะก้าง แพ็คละห้าสิบสี่บาท นี่ดีกว่าปลาทิมปลาทับทิมตัวใหญ่เก้าสิบห้าบาทเอาละไหมเอาดีไหมสักตัวไหม ไปย่างดีกว่ามั้ง เก้าสิบห้าบาทตัวหนึ่ง หาปลากระพงกินดีกว่า หาปลาที่แพงที่สุดกินดีกว่า ปลาแซลมอนสเต็กชิ้นละห้าสิบห้าบาท โอ้โอ้โอ้นี่เอียงอันนี้เอียงอันนี้ ปลาหมึกย่าง ถาดละสี่สิบหกบาท เอาไปกินได้เลย ย่างเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนหม่องเบิง นมเหรอ
เออนมสตรอเบอรี่อันนี้หอมสตรอเบอรี่กว่า
นม นมสตรอเบอรี่ อันนี้เท่าไหร่สตรอเบอรี่ เท่าไหร่ สามสิบหกบาท
ใช่
โอ้ยนี่เมจิไหมเม เมจิติดแพ็คคู่สี่สิบสี่บาท อืม รสสตรอเบอรี่ด้วย โชคชัยถูกกันหน่อย สี่สิบเอ้ยแพงกว่านี้หนึ่งสี่สิบห้าบาท กินไม่เยอะเราก็ขวดเล็กดิ
พ่อก็ซื้อขวดนี้ไปดิ
แบ่งแม่มึงกินด้วย ดูวันที่ก่อนการซื้อนมต้องดูวันที่วันหมดอายุ หมดอายุวันที่ยี่วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสอง โอเค กินกินแค่นี้ก่อนกินแค่นี้ก่อน มาแค่นี้ก่อนครับผม ครับสวัสดีครับ